สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เขามีอนาคตไกลแต่เมื่อ4 ปีที่แล้ว ด้วยกระสุนเพียงนัดเดียวได้เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เรื่องราวของเขาจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปพบและพูดคุยกับเขานะครับน้องป๊อปกฤชติณท์ วสนาเชิญครับ สวัสดีครับน้องป๊อป
สวัสดีครับผม
เป็นไงบ้างเมื่อกี้ทำอะไรอยู่อะเห็นเมื่อกี้เหมือนออกกำลังกายทำกายภาพอะ
ใช่ครับกิจวัตรประจำวันกายภาพครับ
ต้องทำทุกวัน
ต้องทำทุกวันครับ
เพราะอะไรครับ
ก็จะมีเรื่องของกล้ามเนื้อครับที่เราต้องคงสภาพมันไว้ไม่ให้มันแบบรีบไปกว่าเดิมอะไรพวกนี้แล้วก็เรื่องของความเกร็งของกล้ามเนื้อเนี่ยข้อต่อหลายๆอย่างครับการไหลเวียนของโลหิตอะไรพวกนี้ครับ
ทำเองหรือต้องมีคนช่วยทุกครั้ง
ก็ในส่วนที่เราทำไม่ได้ก็ต้องมีคนช่วยครับอันไหนที่เราสามารถยกเองได้อะไรเงี้ยก็ทำเอง
ทำมาตลอดใช่ไหม
ทำตลอดครับผม
มากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้โหจะ5 ปีแล้ว4 ปีกว่า
ดีขึ้นไหมรู้สึกตัวเองดีขึ้นไหม
ดีขึ้นนะครับตอนแรกเป็นแรกๆขยับไม่ได้เลยตอนนี้ก็เริ่มมีแบบยกแขนได้อะไรได้นิดหน่อยครับพวกนี้
ก่อนที่ชีวิตจะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะครับเมื่อก่อนน้องป๊อปทำอะไรครับ
เมื่อก่อนก็เรียนอยู่ที่ราชมงคลครับธัญบุรีคลอง6ก็เรียนด้านถ่ายภาพภาพยนตร์พวกนี้ครับอยู่ประมาณปี2จะขึ้นปี3แล้วครับผมเรียนมาตั้งแต่ปวชแล้วครับปวชมา3 ปีแล้วก็มาต่อสายตรงที่ปริญญาตรีเลยครับ
มันเป็นความฝันหรือเปล่าว่าถ้าจบแล้วเราจะเป็นอย่างนั้น
แน่นอนครับผมตรงแบบ มุ่งมาทางนี้อย่างเดียวเลยครับคือไม่ได้คิดว่าจะไปเป็นอาชีพอื่นเลยนะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
มันเกิดขึ้น ตอนปีใหม่ครับปี54นะน่าจะ54ครับ
ปีใหม่
ครับผม
ที่ไหนครับ
ที่นครสวรรค์ผมกลับไปเที่ยวหาญาติอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยมีวันเขาดาวเนี่ยผมก็ออกมากินอะไรกับญาติเสร็จปุ๊บก็มานั่งเล่นกับเพื่อนนั่งแบบดื่มกินกับเพื่อนต่ออะไรเงี้ยครับ แล้วพอดีช่วงนั้นเนี่ยประมาณตี 2แล้วล่ะครับ ก็ทุกคนก็แบบนั่งกินเมากันหมดแล้วครับแล้วแบบผมก็อยากกลับบ้านเพราะว่าตอนเช้าต้องมากรุงเทพอะไรเงี้ย แล้วพอดีผมก็เดินบ่นๆไปแล้วก็ไปนั่งอีกที่หนึ่งแล้วพอดี ผมไม่แน่ใจว่าไอ้คนที่ทำผมเนี่ยมันได้ยินอะไรผิดหรือเปล่าเงี้ยแล้วก็เดินเข้ามาเตะผมก่อนอะไรเงี้ย
มันเข้ามาเตะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
เข้ามาเตะผมผมก็เดินเข้าไปหาเขาก็ถามว่าทำอย่างนี้ทำไมอะไรเงี้ยแบบเป็นเพื่อนกันทำไมต้องแบบรุนแรงขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
ก็น่าจะเป็น
สักพักเขาก็เหมือนเขาโมโหมากกว่าเดิมเขาก็เดินไปหยิบปืนจากอีกคนมาครับพอเดินไปหยิบมาปุ๊บแล้ว เขาบอกตอนหลังว่าเขาแค่แบบเหมือนจะขู่เฉยๆอะไรเงี้ยไม่ได้ตั้งใจครับ
พอเอาปืนมาแล้วเหมือนจะมาขู่เราเออจะ
มาจ่อครับ มาจ่อที่หน้าอะไรประมาณเนี้ยผมก็ไม่ได้หนีนะครับผมก็ยืนถามเขาบอกเฮ้ยต้องยิงกันเลยเหรออะไรเงี้ยเพื่อนกันไว้แบบใจเย็นอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรสักพักก็มีคนหวังดีอย่างเงี้ยครับแล้วก็เข้ามาปาดปืน แล้วปืนก็ลั่นอะไรเงี้ยครับผมก็ แบบ พอโดนปุ๊บผมยังไม่รู้ตัวว่าโดนยิงตอนนั้นอ่ะ
เออ
ไม่ทันได้ยินเสียงปืนด้วยครับรู้อีกทีก็นอนคว่ำหน้าไปแล้วครับ ช่วงนั้น ก็พอโดนปุ๊บก็ล้มลงกับพื้น ตอนแรกก็ยังไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยโดนยิงเหรอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ยังแบบสับสนอยู่ว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้ยินเสียงคนพูดกันว่าเฮ้ยโดนยิงโดนยิงอะไรอย่างงี้พอหมอมาถึงก็บอกว่าโดนยิงแล้วก็กระสุนไปทำลายระบบประสาทและไขสันหลังที่คอทำให้เป็นอัมพาตอะไรพวกนี้ครับตอนแรกก็เราก็ยังไม่เชื่อหรอกว่าเฮ้ยจะเป็นจริงเหรออะไรแบบเรายังอายุน้อยอยู่อะไรเงี้ยพยายามคิดในด้านดีไว้ครับว่า มันก็คงไม่ใช่เรามั้งอะไรประมาณนี้ครับ เหมือนแบบ ช่วงแรกเลยอ่ะเหมือนแบบว่าแบบ มันกึ่งแบบความฝันหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือเปล่าความจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับช่วงที่กลับมาอยู่ที่บ้านช่วงนั้นอ่ะผมเริ่มชัดเจนแล้วยังไงผม แบบมีโอกาสได้น้อยที่ว่าจะหาย 100% อะไรเงี้ย ต้องพิการแน่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ แต่จริงๆก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าแบบเราเป็นคนยอมรับความจริงอยู่แล้วแต่ว่าเราจะทำยังไงให้ร่างกายกลับมาได้มากที่สุดมากกว่า
ถามจริงๆ
ครับผม
โกรธเพื่อนไหม
มันไม่ใช่ เรื่องโกรธนะครับมันเป็นถ้าแรกๆช่วงแรกๆเลยมัน คือเราไม่อยากเจอเขามากกว่าครับเจอแล้วแบบ มันไม่รู้จะพูดยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้โกรธหรือว่าแบบ อาฆาตว่าจะต้องไปแก้แค้นทำร้ายเขาอะไรครับผมเชื่อว่าเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกครับอะไรเงี้ยเพราะว่าสนิทกันมากจริงๆครับเพื่อนคนนี้อะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดโกรธอะไรคิดไปแล้วใจก็เป็นทุกข์ด้วยครับเราปล่อยวางเรื่องนี้แล้วก็ทำในสิ่งที่เราควรจะทำดีกว่าอะไรเงี้ย
ป๊อปครับหลังจากที่เราไม่สามารถเดินตามความฝันของเรา แล้วอย่างที่เราคิดเนี่ย แล้วเราทำไงต่อไปครับ
ตอนนั้นอ่ะมันก็มีความรู้สึกว่าเราอยู่เฉยไม่มีรายได้ด้วยครับ เหมือนแบบว่าค่าใช้จ่ายสูงก็เป็นภาระครอบครัวด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
เราน่าจะหาอะไรทำที่มันพอแบ่งเบาภาระได้อะไรเงี้ยก็เลยย้อนกลับมาดูตัวเองที่แบบชอบด้านศิลปะอยู่แล้วแล้วก็ดูด้านที่ตัวเองเรียนมาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยลองด้านทำพวกด้านกราฟิกด้านตัดต่อหรือว่าเป็นพวก retouch ภาพอะไรเงี้ยครับ แต่มันก็ยังไม่ใช่ครับก็เลยลอง หาด้านอื่นก็ลองมาวาดภาพดูอะไรพวกนี้ครับ ก็เริ่มวาดแล้ว รู้สึกว่ามันต่อสู้ดีนะมันก็ยากนะยากกว่าทำคอมเพราะว่าเราต้องเริ่มใหม่ครับ
การวาดรูปอะมันยากยากแล้วทำไมถึงชอบอะครับ
ผมมีความคิดว่าไอ้ ของอะไรที่มันยากๆเนี่ย เวลาเราได้ทำได้ ฟันฝ่าตรงนั้นผ่านจุดนั้นมาได้อะมันจะเป็นอะไรที่มีค่านะครับของที่ได้มายากย่อมมีค่ากว่านะ ผมคิดว่า ความพิการเนี่ยมันไม่ใช่จุดจบหรือว่าจุดสิ้นสุดของชีวิตนะครับ บางครั้งมันอาจจะเป็นจุดที่เริ่มต้นใหม่มากกว่าผมจะคิดเสมอว่า ทำไมคนต้องการอายุยืนเพื่ออะไรผมคิดว่า ไม่จำเป็นต้องอายุยืนก็ได้นี่แต่ว่า มันสำคัญตรงที่ว่าเรามีอายุอยู่แล้วเราใช้ประโยชน์กับมันได้แค่ไหนหรือว่าทำประโยชน์ให้คนอื่นได้แค่ไหนมากกว่า
จากเด็กหนุ่มอนาคตไกล ป๊อป กฤชติณท์ วสนาท ที่ใฝ่ฝันจะเป็นช่างภาพมืออาชีพ แต่แล้วชีวิตของเขากลับต้องสะดุดลงด้วยอุบัติเหตุปืนลั่น ป๊อปกลายเป็นคนพิการที่เคลื่อนไหวเองแทบไม่ได้ แต่ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งทำให้เขามองเห็นคุณค่าของชีวิตที่เหลืออยู่ มุ่งมั่นฝึกฝนทักษะการวาดภาพศิลปะด้วยตนเองอย่างไม่ย่อท้อ
ชีวิตประจำวันเนี่ยนะ
ครับผม
ยังต้องพึ่งคนอื่นในการออกกำลังกายแล้วก็ช่วย ในการทำนู่นทำนี่แต่ว่าในการวาดรูปเนี่ยทำเองได้ยังไงครับ
นี่ไงเดี๋ยวผมพามาดูครับว่าทำยังไง
ยังไง
เดี๋ยวจะสาธิตก่อนอื่นเดี๋ยวพี่ต้องช่วยผมใส่อุปกรณ์กันครับ นี่ขวดนมที่ผมคิดประดิษฐ์ขึ้นมาเองครับ ไว้สำหรับวาดรูป
ไอ้นี่
ครับ
มัน
อันนี้หนังยางใส่ตรง2นิ้วผมครับ
สองนิ้ว
ครับยาง
นิ้วไหนฮะ
นิ้วชี้กับนิ้วโป้งครับสวมเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งใช่ครับผม
สวมไปเลยนะ อย่างนี้ถูกไหม
ใช่
แล้วยังไงครับ
แล้วก็เอาขวดนมเนี่ยครับสอดเข้าไปตอนแรกอะผมคิดแค่วาดรูปแต่ผมไม่รู้ว่าจะวาดยังไงใช่ไหมครับแล้วมีวันหนึ่งพอดีผมลองเอานมมากินเลยแล้วรู้สึกว่ามองแล้วมันน่าจะพอดี ก็เลยเอาลองมาทำเนี่ยครับทำแบบนี้เลยครับคิดปุ๊บก็ได้ปั๊บเลย เนี่ยครับแต่ละรูปมันก็จะประมาณเนี่ยครับ แต่ใช้เวลาไม่เท่ากันครับ ก็ อยู่กับตรงนี้ผมว่ามันก็มีความสุขดีนะก็ไม่เครียดอะไร
การวาดรูปมันต้องใช้อารมณ์ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวพี่ช่วยแกะนี่ก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวเลือดผมไม่เดินครับ
อ๋อ โอเคโอ้โหโอ้มันต้องเกี่ยวกับอวัยวะด้วยนะ
ใช่มันรัดมากเลยครับใช่ต้องดูแลตัวเองด้วยครับ
นี่เอ้า
ครับผม
พอเรา ตัดสินใจว่าจะวาดรูปแล้วแล้วมันยังไงต่อ
ครับ ก็เริ่มจริงจังกับศิลปะศึกษาหาความรู้ในด้านต่างๆครับตอนก็เริ่มฝึกวาดจากสีน้ำอะไรพวกนี้ครับ
อืม
สีน้ำก็ เริ่มดูตามใน YouTube ตามคลิปนะครับว่าเขาทำอะไรยังไงนะครับต่อมาก็มีสีกาแฟที่เริ่มวาดนะครับ
อืม
สีกาแฟก็เริ่มฝึกจากการเอากาแฟดำใช่ไหมครับ ที่เป็นกาแฟผงกาแฟ
อ่ะ
แล้วก็มาใส่น้ำร้อนแล้วก็ลองทดลองดูว่าใส่น้ำปริมาณขนาดไหนกาแฟขนาดไหนครับ แล้วก็เริ่มวาด ใช้กาแฟวาดแทนสีการวาดสีกาแฟ มันก็ไม่ยากนะครับมันก็ง่ายแต่ว่าการเก็บรักษายากกว่าครับเพราะว่าสีกาแฟเนี่ยเรา
อืม
วาดปุ๊บแล้วมันเป็นกระดาษใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเปียกน้ำปุ๊บกาแฟมันก็หลุดเก็บรักษายาก
อื ม
ก็เลยไม่ได้วาดเลิกทำตรงสีกาแฟไปจริงๆก็สวยน่าเสียดายแต่ว่ามันเก็บรักษายากแล้วก็มาเริ่มตรงสีน้ำมันนะครับ
อืม อืม
พอวาดสีน้ำมันปุ๊บรู้สึกเฮ้ย มัน วาดยากแต่ว่าการเก็บรักษามันง่ายกว่าคือโดนน้ำก็ไม่เป็นไรแล้วก็
ครับ
เราวาดเสร็จปุ๊บว่าวันนี้วาดเสร็จวันนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้ก็มาวาดต่อได้ก็
ครับ
พอวาดว่าพอเริ่มวาดปุ๊บผมก็วาดทุกวันนะวาดไม่หยุดเลยแล้วก็เริ่มมีคนเห็นแล้วก็ยอมรับช่วยซื้อบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่คนนะครับแรกๆนะครับตอนหลังๆผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันวาดได้แต่ว่าเราไม่มีผลงานเก็บอ่ะ
อืม
เราก็เลยแบบ เสียดายรูปบางรูปแบบใช้เวลาเป็นเดือนนะครับกว่าจะวาดเสร็จอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบอยากวาดเก็บเราก็ อยากมีเป็นแกลเลอรี่ส่วนตัวอะไรเงี้ยครับแล้วอยากแบบ จากขายปุ๊บก็อยากจะวาดให้มันแบบเป็นผลงานที่แบบ เหมือนเก็บไว้ดูอนาคตว่าเป็น อะไรที่มีคุณค่าอะไรอย่างนี้มากกว่า
เป็น masterpiece ของเรา
ใช่ประมาณนั้นแหละครับแบบฝึกฝีมือแบบให้แบบ สุดๆไปเลยครับ มุ่งเน้นไปแบบเหมือนศิลปินที่เขาทำกันอะไรพวกนี้มากกว่าครับ
ดีใจอะค่ะที่เขาหา ได้ค้นพบ สิ่งที่มาทดแทนสิ่งที่เขาต้องการตั้งแต่ก่อนเขาใฝ่ฝันอยากเป็นช่างภาพ แล้วพอเขาเกิดอุบัติเหตุปุ๊บร่างกายเขาไม่สามารถไปตามที่เขาจะ ต้องการเหมือนแต่ก่อนได้แล้วเปลี่ยนมาเป็นการวาดภาพ แล้วเขาก็ทำได้ก็ดีใจกับเขาค่ะช่วงแรกทำใจไม่ได้ ทำใจไม่ได้เลย แย่ช่วงที่รู้ว่าจะต้องมีลูกพิการแล้ว คือ เหมือนกับว่าลูกจะต้องหมดอนาคต แต่ทุกวันนี้ เหมือนกับว่าลูกเข้มแข็งกว่าเราเนี้ย ซึ่ง ลักษณะการเสียใจ แต่ก่อนนั้นมันก็เบาบางลง ทุกวันนี้ก็เหมือนกับว่าเดินหน้าไปพร้อมๆกับเขา
มันจะมีช่วงหนึ่งหลังจากที่เราเป็นแบบเนี้ยพิการนะพูดเรียกง่ายๆว่าพิการนะครับ มันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่หลายๆคนไปไม่ได้ก็คือว่า จะข้ามความทุกข์ความเศร้าตรงนี้ไปได้ยังไงแต่ผมสามารถไปได้โดยที่ไม่ต้องคิดอะไร ผมนำธรรมะเข้ามาช่วยด้วยแล้วก็ เพลงอะไรที่ให้กำลังใจพวกนี้ผมก็จะคิดว่า แยกให้ออกว่ากายกับใจ มันคนละส่วนกันครับ คือสมองเรายังดีนี่แต่ว่าจิตใจข้างในเราก็เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเลยเพียงแค่ว่าร่างกายเราไม่มีแรงครับเราไม่ได้เป็นอะไรอะแค่ร่างกายไม่มีแรงแค่นั้นเองผมคิดแค่นี้ครับแล้วก็ใช้จิตใจที่เหลืออยู่หรือว่าสมองที่มันยังดีอยู่เนี่ยพัฒนาให้มันฉลาดให้มันเก่งขึ้นทุกคนอ่ะ มันไม่มีอะไรเหมือนกัน มีทั้งข้อดีข้อเสียมีทั้งความเด่นความไม่เด่น ผมจะบอกว่าเราดึงจุดที่เด่นของเราอ่ะออกมาใช้แล้วใช้แล้วก็พัฒนาตรงนั้นอ่ะให้จริงจังกับมันแล้วก็พัฒนาแบบจนถึงขีดสุดของมันนะครับมันก็จะดีเองทุกคนต้องเห็นคุณค่าในตัวเองครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ คิดเบื่อโลกครับส่วนมากจะเป็นคนที่ มองไม่เห็นคุณค่าตัวเองเลยแบบเราทำไมไม่มีประโยชน์เลยทำไมทำอะไรไม่ได้เลย ส่วนหนึ่งผมว่าเขา ยังไม่ได้มองตรงนั้นมากกว่าว่าเราทำอะไรได้บ้างจริงๆคนทุกคนมีคุณค่าในตัวเองหมดครับแต่เพียงแค่ว่าต้องค้นให้พบว่า ตรงนั้นคืออะไรคุณค่าของตัวเองคืออะไรครับ
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือเรื่องราวของน้องป๊อปกฤตินวัฒนานะครับถึงแม้ว่าร่างกายเขาจะอ่อนแอแต่จิตใจเขายังคงเข้มแข็งนะครับผมเชื่อว่าทุกคนมีต้นทุนต่างกันแต่หากพยายามด้วยความมุ่งมั่นเขาก็จะดำเนินชีวิตไปอย่างมีความสุข ในช่วงหน้าพบกับคนไทยใจดีครับ
ช่วงคนไทยใจดี คนไทยใจดีของเราในวันนี้คือป้าน้อย ธนทรธงน้อยนะคะ ซึ่งเป็นผู้สืบทอดการทำออมสินหมูกระดาษ งานฝีมือประจำครอบครัว ที่เคยเป็นของเล่น และกระปุกออมสินที่นิยมกันมากในอดีต แต่ปัจจุบันกำลังถูกลืมเลือนไปค่ะ
คือหมูกระดาษเนี่ยเกิดจากความคิดของคุณพ่อของป้า สมัยก่อนนั้นน่ะ คนจีนเนี่ยเข้ามาในประเทศเราเยอะ แล้วบ้านเราก็มีกระดาษแยะ แล้วพอดีประกอบว่าบ้านอยู่ตรงวัดประยุงโรงสาวาสเนี่ยมีหมูคนเขาเอาหมูมาปล่อยหมูจริงๆพ่อก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่าเอามาคิดทำหมูกระดาษขึ้นมา คือหมูกระดาษนี่สะท้อนฐานะของคนนะคะ สมัยนั้นคือเอาตัวใหญ่นี่ไปให้เด็กขี่เล่น แล้วก็ได้เอาเงิน หมูกระดาษทั่วไปก็จะมีเปิดหน้าท้องเพื่อเอาเงินออก แต่คุณพ่อสั่งว่า อย่าทำแบบนั้น เพราะเด็กจะออมกันไม่ได้ คือหมูกระดาษตรงนี้มันสะท้อนเรื่องราวคนในอดีตคือสมัยก่อนเนี่ย เราสามารถที่จะว่าไม่ต้องเอาไปหางานทำนอกบ้าน ไม่ต้องไปหางานทำที่ไหน ของที่จะทำที่จะเป็นหมูขึ้นมาเนี่ยมันไม่ยากหาง่ายในบ้านเราเยอะมากมันสะท้อนให้รู้ว่า เรา ทำมาหากินโดยที่ไม่ต้องพึ่งใครก็ได้ ป้าเนี่ยทำอ่ะตอนนี้ทำอยู่กับหลาน แต่ว่าป้าไม่ใช่ว่าอยากให้จบไปแค่ป้ากับหลาน คืองานตัวนี้มันเป็นภูมิปัญญาไทยของเราของคุณพ่อทำมา สานมาจากสมองของคุณพ่อ อยากจะให้อันนี้อยู่กับเราไปนานๆ ใครสนใจที่อยากจะทำ ก็มาทำมาหาป้า ป้าจะสอนให้ ขอให้ตั้งใจมันจริง
ภูมิปัญญาดั้งเดิมสามารถบอกเล่าเรื่องราวที่น่าจดจำในอดีตได้เป็นอย่างดีนะคะ การร่วมกันเรียนรู้ สืบสาน และถ่ายทอดภูมิปัญญาเหล่านี้ให้กับลูกหลาน ก็เหมือนเป็นการส่งต่อเรื่องราวที่น่าจดจำไม่ให้ลบเลือนไปนั่นเองค่ะ คนไทยใจดีอยู่แล้ว
การที่มองไปในด้านลบมันไม่เคยช่วยอะไรให้ดีขึ้นมีแต่แบบเพิ่มความเครียดให้ตัวเองแล้วก็เพราะในความพิการนะผมเชื่อว่ามันมีเรื่องดีๆอยู่เหมือนกันมีแบบโอกาสดีๆกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำไปอะไรพวกนี้ครับ